สวัสดีครับผมพบกับโจ้ยเช่นเคยครับผมวันนี้เราก็เตรียมรถส่งมอบอีกเช่นเคยครับผมตัวนี้เป็นรถ MG4 ตัวนำเข้านะครับผมนะ ราคาค่าตัวที่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับนะฮะเราหั่นราคาลงมานะครับส่วนลดแบบจุกๆนะครับผมนะฮะตัวนี้นะครับเป็นตัวนำเข้านะฮะรับประกันแบตเตอรี่และก็ตัวมอเตอร์ขับเคลื่อนตลอดอายุการใช้งานเหมือนกับตัวที่ประกอบไทยเหมือนเช่นกันนะครับผมนะฮะนี่สีเทานะฮะตัวนี้เราส่งมอบให้กับคุณลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะฮะแคมเปญเราจัดให้แบบจุกๆนะครับนะฮะคันนี้เป็นรถของน้องหมิวนะฮะจัดให้ลูกค้า แบบจุกๆเลยนะครับ <laughs> นะฮะ นะฮะน้องหมิวนะฮะจุกนะฮะไม่ใช่ลูกค้านะเพราะว่าลูกค้าได้รับส่วนลดแบบจุกๆเลยนะครับผมนะฮะจัดแคมเปญนี้นะฮะเพื่อคุณลูกค้าเลยนะครับผมนะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่น X นะครับสีเทานะฮะ จัดให้หล่อๆนะครับเน้นส่วนลดแบบจุกๆนะครับผมนี่เดี๋ยวพาดูภายในนิดนึงนะครับตัวนี้เป็นตัวประกอบไทยนะครับ คันสุดท้ายนะฮะสำหรับคุณลูกค้านะครับนี่นะฮะภายในก็จะเป็นแบบทูโทนแบบนี้เลยนะครับ สำหรับคุณลูกค้านะครับที่สนใจอยากได้รถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้ใช้งานนะบอกเลยว่า MG4 ถือว่าคุ้มมากๆนะครับเพราะว่า หนึ่ง การรับประกันของเขาเนี่ยตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่สนใจบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับภายใน รุ่นท็อปก็จะเป็น two-tone สี two-tone แบบนี้นะครับนี่นะฮะ สำหรับคุณลูกค้าที่ยังไม่เคยทดลองขับนะฮะบอกเลยว่าเรามีรถทดลองขับนะฮะทุกรุ่นเลยนะครับนี่นะ รุ่นท็อปสวยมากนะฮะนะฮะตัวนี้ก็จะมี ตัว ไฟแบบนี้เลยสวยๆนี่นะครับสำหรับรุ่น X นะครับบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับนี่นะฮะ อ่า ดูด้านหลังนิดนึงนะครับนี่นะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนะฮะ เหลือคันเดียวแล้วคันสุดท้ายแล้วนะฮะ <laughs> สำหรับ MG4 นะครับที่เป็นตัว นำเข้านะครับผมนะฮะคันสุดท้ายแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่ตัวประกอบไทยนะครับนะฮะราคาไม่แพงเลยถ้าเป็นรุ่นตัวประกอบไทยนะครับราคารุ่นดีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสน กับอีก เก้าพันเก้าร้อย นะครับผมนะฮะสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะครับอยากได้รถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปใช้งานก็สามารถ inbox นะครับโทรหา โจ้ได้เลยนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า สาม สอง สี่ เก้า เจ็ด นะครับผมอยากได้แคมเปญแบบไหน อยากได้ดาวน้อยนะครับ หรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สามารถแจ้งได้เลยนะครับ เรามีแคมเปญสุดพิเศษเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นรถ เอ็ม จี สี่ หรือรถที่เป็นตัวน้ำมันเป็น เอ็ม จี ไฟว์ นะฮะ หรือเป็นปลั๊กอินนะครับ หรือเป็นไฮบริดนะฮะ สนใจรถรุ่นไหนสีอะไรแจ้งได้เลยนะครับ เรามีรถพร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าทุกรุ่นทุกสีนะฮะ อยากลองขับก็แจ้งได้เลยนะฮะ จะให้เอาไป ทดลองขับถึงที่บ้านก็แจ้งได้เลยนะครับผมนะฮะ วันนี้เรามาตรวจรถพร้อมที่จะส่งมอบพรุ่งนี้แล้วนะครับนะฮะ สนใจรถรุ่นไหนก็แจ้งได้เลยนะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ